สวัสดีค่ะวันนี้อารักจะมารีวิว ไม่รู้
วันนี้อารักษ์แต่งตัวหล่อ
จะไป
วันนี้วันอะไรเอ่ย
สวนสนุก
วันนี้วันอะไรครับ
ไม่รู้
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
อารักษ์จะไปเที่ยวสวนสนุก
อารักจะไปเที่ยวสวนสนุกใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย อารักษ์มาจากโฟลดัมเมื่อไหร่ ฮะ มาแต่เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่
ใครมาส่ง ไหนดูดูหันหน้าดูกล้องด้วย เออ นี่ไง แต่วันนี้อารักษ์จะไปกี่โมง ไปเที่ยวกับใครบ้าง
นักก้าป๊าป๊านะฟิว เอ่อ แล้วก็นะฟุก ไทสัน อืมมาหมา
ใครอีกคน ใครอีกคนดูดูดูกล้องดีๆ
แล้วก็
นาก้า
นักก้าพูดแล้ว
นะใครนะ
อ่า แล้วก็บอกไก่
<laughs> ป้าก้อยเจ้าของช่อง YouTube ก็ไป อารักษ์คนเก่งวันนี้ อารักษ์มีอะไรพิเศษมาบอกพี่น้องชาว YouTube ด้วย นับหนึ่งถึงเท่าไหร่นะเมื่อเช้านี้
ร้อย
เก่งจังเลย แล้วที่เน
นับตั้งนานได้ตั้งนานแล้ว
นับได้ตั้งนานแล้ว แล้วที่ที่ที่เนเธอร์แลนด์ เขาเขานับหนึ่งถึงร้อยเหมือนกันไหม
นับ ได้เหมือนกัน
นับ แล้วอารักษ์ไปโรงเรียนนี้เขาเขาสอนแบบไหน
เขาสอนบวกกับลบ
บวกกับลบเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วอาอารักษ์ไปโรงเรียนเนี่ย เขามีการบ้านมาเหมือนเมืองไทยไหม
ไม่
ไม่มีหรอเขาเรียนออนไลน์เหมือนเมืองไทยไหม
ไม่ อืมไม่
ไม่หรอ โอ้วันนี้แต่งตัวหล่อมากเลย เย็นนี้พร้อมที่จะไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่
อะลองพูดสวัสดีตอนเช้าเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์สิ
เอ่อ
Goedemorgen
Goedemorgen
Vandaag
Allemaal.
Allemaal ด้วย พูดดีๆ แล้วก็เอาเอาเอามือออกดี
Goedemorgen allemaal.
ๆ นั่นไง สวัสดีตอนเช้า จากอารักษ์ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไหนตอนนี้
อืม เมืองต่างประเทศต่างดาว
ต่างประเทศก็พอต่างดาวไม่ใช่
ประเทศต่างดาว
หรอ แล้วมาดูยายจ๋าด้วย
เออคือยาย ยายอาบน้ำ
ดูยายจ๋า แล้วไปกินข้าวกันค่ะ เอามามาบอกลาชาวพี่น้องชาว YouTube ก่อน
ยัง ยัง
ยังเหรอ
ยัง
ยังไม่ลาอีกเหรอ
ถ่ายข้างล่างมาสิ
ถ่ายข้างล่างเหรอ เอาขึ้นมาก่อนเร็ว bye bye เร็วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเดี๋ยวจะ
สวัสดีด้วย
ไปไป
สวัสดีครับ